ในงาน ITU telecom world สองพันสิบสาม ที่จัดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ ผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับ Doctor Hamadoun Toure ITU Secretary General ซึ่งผมก็ได้ถามท่านว่า นี่เป็นวันสุดท้ายของ ITU telecom world สองพันสิบสาม ที่กรุงเทพแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการให้โอกาสประเทศไทยในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้น และเพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์ตอนนี้
Uh, up to date,
ผมขอถามดรหน่อยครับ ว่า
what is your most impressive feelings towards this particular event?
รู้สึกยังไง ที่ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
Well, we have we had excellent uh, opportunity here. Time was great. We had uh, uh, the I T U Telecom World twenty thirteen just after Connect the Asia Pacific Summit, which uh, brought together leaders of this region, this very diverse and uh, large region, which is vibrant as well economically. And therefore, we are very much uh, satisfied with the participation uh, that uh, was driven by the economic vibrance of Thailand itself. Our host country is simply stunning today.
What do you think that the benefits uh,
ผมถามต่อไปว่าจากมุมมองของพวกเรา เราแทบจะไม่เคยได้มีการจัดงานในแบบนี้มาก่อน จริงอยู่ในอดีตเราเคยจัดงาน ITU ในระดับเอเชียอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้สำคัญกับพวกเรามากครับ ที่มาจัดงานในกรุงเทพ ดรคิดว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการจัดงานในประเทศไทย โดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยแล้วในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรครับ ดรก็ตอบว่าเขาคิดว่า ITU telecom world สองพันสิบสาม นั้นเป็นศูนย์กลางดึงดูดประเทศในแถบเอเชีย และในครั้งนี้ที่เรานำมาจัดที่กรุงเทพซึ่งกรุงเทพก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์กลางของ ไอ ซี ที ที่วิเศษมาก ทาง ITU เชื่อว่าประสบการณ์ความรู้สิ่งอำนวยความสะดวกและการฝึกฝนที่ดี รวมไปถึงบทเรียนที่ได้รับมาจากทั่วโลก จะเป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จในการจัดงานที่นี่ ITU Telecom ให้โอกาสประเทศไทยได้พบกับเหล่าผู้นำจากกระทรวงต่างๆ ที่เป็นผู้นำจากหลายๆประเทศที่เดินทางมาพร้อมกับงบประมาณทางการเมือง และข้อตกลงต่างๆ ด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่าเราต้องการรวมเอากฎระเบียบและสิ่งแวดล้อมเอาไว้ด้วยกัน และเรายังต้องการรวบรวมผู้ให้บริการและผู้บริโภคมาไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้น ITU Telecom จึงเป็นการรวมกันของความสนับสนุนที่ไม่เหมือนที่อื่น และสำหรับประเทศไทยที่เป็นตลาดที่น่าดึงดูดมากเป็นตลาดสำหรับคนในทุกระดับอย่างที่คุณได้เห็นที่จัดแสดงไว้ในงาน ไม่ว่าจะเป็นไทย Pavilion คุณจะได้เห็น e-government มากมายที่เป็นแอปพลิเคชันที่นำออกมาแสดงให้ผู้คนได้ศึกษากัน และอย่างที่เราได้เห็นกันใน Pavilion อื่นๆ คุณจะได้เห็นประเทศที่เล็กๆลงไปอีก เหมือนเป็นประเทศใหม่ประเทศหนึ่งในโลก ไม่ว่าจะเป็น South Sudan นอกจากนั้นจะได้เห็น Pavilion ใหญ่ๆ อย่างญี่ปุ่น จีน ซึ่งเราก็ได้นำทั้งหมดมารวมกัน ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กจนบริษัทระดับยักษ์ใหญ่ เพื่อให้โอกาสกับเราที่ได้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ อย่างที่คุณรู้นะครับ ไอ ซี ที เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาประเทศ เป็นศูนย์กลางของสิ่งแวดล้อม ตลอดจนศักยภาพ รวมไปถึงเป้าหมาย และโครงข่ายของวันนี้ เพราะฉะนั้น ไอ ซี ที จึงเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาและการก้าวไปข้างหน้าครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาระหว่างผมกับ Dr. Hamadoun Toure คุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นิว เอ อาร์ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โมบายเวิลด์ไลฟ์ไทยแลนด์ ครับ